สวัสดีครับ ผม Vapor Thai วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่จากแบรนด์ KS QUIK มาแนะนำให้กับผู้คนได้รู้จักกันครับผม วันนี้นะครับมีทั้งหมด ห้า กลิ่นที่เราได้รับมากลิ่นแต่ละกลิ่นนะครับ มันมีบลูเบอรี่ มี tobacco มี pineapple มี grape และมี cool mint แต่ละกลิ่นนะครับ ยังไม่เคยลองนะครับผม วันนี้เราจะมา unpacking และจะมาสูบพร้อมกัน ก่อนอื่นนะครับ ขอแนะนำ KS QUIK ก่อนนะ คือ KS QUIK เป็น pod ใช้แล้วทิ้ง มีแบตในตัวสามารถแกะออกมาแล้วสูบได้เลย และหากคุณสูบหมด คุณจะชาร์จยังไง มันมีตัวชาร์จอยู่ตรงตูดของไอตัวเครื่องมันนะครับ คือ pod ตัวนี้มันใช้ได้ในระยะเวลาทั้งวันในการชาร์จหนึ่งครั้ง ถ้าคุณชาร์จชาร์จเพียงแค่ สามสิบ นาที คุณก็ใช้ได้แล้ว ต่อไปนะครับ จะเป็นการรีวิวสินค้า เราจะมารีวิวสินค้าว่าแต่ละกลิ่นมันจะเป็นรสชาติยังไง กลิ่นออกมายังไง จะหอมขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้คุณได้ดูครับผม แกะแล้วผม โอ้โหเฮียแกะแล้ว กลิ่นชัด หอมจัด กลิ่นแม่งทะลุแพ็คเอาละครับ จะเริ่มสูบแล้วนะครับผม เริ่มจาก อันนี้เลยครับผม เรียงมาเลย pineapple ครับผม คือ โอ้โห ฉีดกลิ่นกลิ่นนี้แบบชัดมากนะครับ หวานจ้วยครับผม ทีทีอีกรอบ ให้ feel หอมครับผมหวาน กลิ่นนี้แบบ ลงตัวโคตรดีโคตรได้ไปเที่ยวนี่แม่งพกไป อร่อย สาวขอดูดแน่ ดูด pod ครับ ต่อไปนะครับผมเป็นกลิ่น grape นะครับผม กลิ่น grape มันจะเหมือนกลิ่นของพวกมาโบไหมกลิ่นองุ่นทั่วๆไปไหมของ pod ตัวอื่นผมไม่รู้นะวันนี้ผมจะมาลอง ผมก็ลองมาเยอะแล้วเหมือนกันไอ้กลิ่นองุ่นเนี่ย ลองดู <coughs> ให้ feel โคตรแน่นเลยครับผม แน่นจัด เป็นองุ่นที่กลิ่นชัดชัดมาก อาจจะเหมือนหยดสูบเลยก็ได้ เทียบหยดสูบได้เลยที่เป็นแท้ง เติมแท้งนี่คือได้เลย กลิ่นคือชัดแน่น ให้รสชาติที่หวานเหมือนโยโย่ ถือว่าผ่านนะครับ กลิ่นนี่คือแบบได้แน่น ขออีกที ดูแล้วเย็นคอนะครับ คือมันน่ามันเป็นสูตรเย็น เย็นเจี๊ยบเลย ดูดได้เรื่อยๆเพลินๆชิลจัด อันนี้แนะนำร้านเหล้าอีกแล้ว ไปต่อ Cool Mint Cool Mint นะครับ <coughs> อันนี้เป็นมิ้นท์ตัวแรกผม ผมไม่เคยสูบมิ้นท์ ความรู้สึกคือไอติมไอศครีมที่มันเป็นมิ้นท์ไอช็อกมิ้นท์ คือแม่งเย็นจัดจัดและแม่งหวานเจี๊ยบ อร่อย อ่าเย็นคอมากครับผม ดูดได้เรื่อยๆชิลๆเพลินๆกินกับเบียร์ก็อร่อยเย็นคอเหมือนกินลูกอมใช่ลูกอมมิ้นท์เลยลูกอมมิ้นท์แน่ๆครับอันนี้ ตัวต่อไปครับผม เป็น Classic Tobacco เป็นใบยาสูบ ต้อง ลองนะครับเพราะก็ลองสูบของยาสูบมาเยอะแล้วอาจจะแทงคอหรือเปล่าร้อนมากไหมหรือจะเป็นสูตรเย็นยาสูบเย็น ลองครับผม หืม <coughs> เอาใหม่ครับผมเมื่อกี้ โจ๊ก <coughs> ขนมครับ ไม่ได้ออก feel ยาสูบขนาดนั้น feel เหมือนขนมหวานที่เป็นหยดสูบแม่งแน่นจัดแต่ขอเตือนนะครับท่านไม่ใช่สายนี้แทงคอขี้ขี้ อีกที โอ้โห กลิ่นผมให้ผ่านนะครับ ผ่านเลย แต่แม่งแทงคอ สูบบ่อยๆ ชินแน่ และแม่งอร่อยด้วย อันนี้ผมไม่ผ่านนะ ให้ผ่านเลย แค่ต้องซ้อมนิดหน่อยอ่ะ กว่าจะสูบได้หน่อย สุดท้ายครับ บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ ไหน test โอ้โห number one อันนี้ นุ่ม กลิ่นหอม นุ่มจัดๆ แต่ไม่ค่อยออกเย็นนะครับ มัน feel ที่แบบนุ่ม นุ่มแล้วแม่ง มันมีหวานปนมา แต่ไม่ออกเย็นมาก ถ้าถ้าเทียบเย็นนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเย็นสุดละ ไอ้ Cool Mint ส่วนไอ้ตัวนี้ ไอ้ pineapple ผมรีวิวไว้ พูดไม่เยอะ คือไอ้ pineapple มันให้กลิ่นที่มันชัดที่สุดละ ในของกลิ่นผลไม้ ชัดเลยครับ อันนี้คือแบบ สับปะรดที่สับแดกอ่ะ อืม ชัดๆเลย กลิ่นนี้ก็ชัด แต่มันหวานไป หวานมากเลย ออกกลิ่นผลไม้ที่ชัดเจนมาก ในส่วนของ grape นะครับ ถ้าคนที่มันชอบอ่าสายแน่นๆหน่อย อันนี้คือตัวที่แบบ grape ที่แน่นมาก ผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกที่แน่นนะ แต่ทั้งหมดก็นิกเท่ากันหมดแหละครับผม แต่ในความรู้สึกผมคือไอ้ grape นี้มันให้ความรู้สึกที่มันแน่นกว่า เหมือนองุ่นยาวที่เป็น หยดสูบกันนะครับ ที่เราเติมกันนะเออ นี่แหละเหมือนเลย โคตรได้อันนี้ หลังจากที่เราลองทดสอบรีวิวลองสูบแล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็นช่วงของที่ผมจะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ pod ของแต่ละตัว ให้คะแนนความรู้สึกว่ามันเป็นยังไง ในความคิดของส่วนตัวของผมนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะชอบไม่เหมือนกัน อะไรไม่เหมือนกัน ก็เก็บไปคิดดูไปเป็นแนวทางในการเป็นตัวเลือกในการซื้อ pod นะครับผม อ่าในส่วนของ pineapple นะครับผมผมคิดว่า มันให้รสชาติที่หวานหวานมาก ความเย็นนี่คือเย็นในระดับหนึ่ง ถ้าผมว่านะครับเลือกที่จะไปสายหวานนี่คือต้องไอ้ตัวนี้เลย เพราะมันออกหวานหวานสับปะรดแบบชัดที่สุดแล้ว เท่าที่ผมเคยลองผลไม้มาเหมือนมันเป็นอ่าสับปะรดที่ไม่ผสมเลย อย่างอื่นอย่างที่ผมเคยลองมาก็คือมันอาจจะมีกลิ่นอื่น มีอะไรมาผสมดูดไปสักพักกลิ่นอาจจะจาง แต่ pineapple นะครับผมคือให้กลิ่นที่ชัดชัดเจนตลอด โอเคครับ อันนี้ผมให้ ให้ส่วนตัวครับผมผมให้ให้หก นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็น grape นะครับผมคือผมส่วนตัวผมเป็นสายองุ่นอยู่แล้ว ผมสูบองุ่นตลอด แต่ องุ่นตัวนี้มัน ผมว่านะครับ ผมว่ามันให้ความที่เป็นองุ่นที่มีเป็นเจลลี่ มีเป็นความเป็นขนมเข้ามาเกี่ยวด้วย ก็คือมีความเป็นโยโย่ grape มันไม่ใช่ที่เป็นองุ่นจ๋าๆไปเลย ซึ่งเวลาตอนดูดนะครับผมมันให้ความรู้สึกที่แน่น คนที่ไม่ชอบความแน่นอาจจะไม่ชอบเลย แต่ว่าถ้าสายแน่นนี่คืออันนี้คืออาจจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ทุกคนต้องลองนะครับผม นี่อาจจะเป็น grape หนึ่งตัวเลือกที่ทุกคนต้องลองนะครับผม คะแนนตัวนี้นะครับผมผมให้ที่เจ็ดนะครับผมเพราะส่วนตัวผมชอบดูด grape อยู่แล้ว อันนี้ผมให้เจ็ดเลยครับ cool mint นะครับผมอ่า ความเย็นผมให้ รู้สึกความรู้สึกส่วนตัวครับคือมันเย็นเย็นมาก เย็นกว่าทุกตัวในความรู้สึกของผม กลิ่นกลิ่นที่ก็ชัดกลิ่นมิ้นท์ที่ชัด ให้ความรู้สึกที่มันสดใสโล่ง ดูดชิลๆเพลินๆ อ่านหนังสือก็สูบเล่นเกมก็สูบแทงไพ่ก็สูบแทงอะไรก็สูบ อันนี้ดีโล่ง ส่วนตัวคือให้คะแนนที่ให้แปดเลยครับผม ส่วนตัวนะครับผม mint cool mint ผมให้ที่แปด เป็นตัวแรกที่เป็นมิ้นท์ที่ผมลองและผมถูกใจมากตัวนี้ ต่อไปนะครับ Classic Tobacco ตัวนี้แม่งโคตรสุดกลิ่นกลิ่นนี่คือผมยกให้เลยว่าเป็นกลิ่นที่ดีอร่อย ให้ความรู้สึกเหมือนขนมหวาน แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งคือเรื่องของมันเป็นเหมือนออกร้อนที่สุดละในบรรดาห้าตัวของกลิ่นทั้งห้านี้ คือถ้าคุณไม่ใช่ไม่ใช่สายร้อนนะครับผม อาจจะมีการแทงคออาจสำลักบ้าง แต่ว่าลองสูบๆไปครับแป๊บเดียวสูบได้ชิลเนี่ย <coughs> ครับผม <coughs> ต่อไปดีกว่าครับ อันนี้นะครับผมส่วนตัวนะครับผม ผมให้แปดที่กลิ่น ความสูบยากผมให้ห้าแล้วครับผมแม่งโคตรยากเลย โอ้โหต่อไปนะครับผมบลูเบอรี่นะครับผม นะตัวนี้ของดี สายสาวๆครับผม หรือผู้ชายหวานๆอ่อนๆ สูบแบบนุ่มๆอื้อหือเชี่ยแม่งกลิ่นกลิ่นมันนุ่มนะครับผม ให้ความรู้สึกที่มันสูบสูบง่ายสุดแล้ว ไม่หวานมากกลิ่นชัด แล้วก็เย็นค่อนข้างความรู้สึกผมนะครับ เย็นคือปานกลาง ผมไม่แน่ใจว่า KS QUIK นี้คือเขาจัดความเย็นมามันจะเท่ากันหรือเปล่า แต่ว่าในความรู้สึกของผมนะครับ คือแต่ละตัวความเย็นไม่เท่ากันเลยนะครับผม ถ้าจะเลือกซื้อดีๆก็ศึกษาก่อนนะครับผมว่าตัวไหนมันเป็นออกสายขนมหรือร้อน อย่างตัวนี้นะครับผมมันให้ feel เป็นเย็น และให้กลิ่นที่ชัดเจนในของบลูเบอรี่ และก็ความอ่านุ่มของรสชาติที่มีความหวานหวานในตัว คะแนนตัวนี้ผมให้เก้าเลยครับผมชอบส่วนตัวครับผม จบการรีวิวการให้คะแนนนะครับผมเพื่อนๆคิดไง คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ ถามใครถามพ่อถามแม่ไม่ได้นะครับผมถ้าเราแอบสูบขอบคุณครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวในวันนี้กับสินค้าทั้ง ห้า กลิ่นนี้ ทุกคนสามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ของพวกเรานะครับผมว่าเพื่อนๆชอบกลิ่นไหน เห็นกลิ่นไหนเล็งกลิ่นไหนเป็นพิเศษ หรือมีคำถามสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้ในใต้คอมเมนต์นะครับผม ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม PODRELAX ที่ส่ง KS QUIK สองพัน PUFF มาให้เราได้รีวิวกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปก่อน และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ